บ้ากินนิ่มๆเลย
เอาละครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ G'CHANNEL นะครับผมแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับกับ Violet นะฮะซึ่ง ไวโอ เนี่ยได้รับการปรับมานะครับผมหลังจากที่ถูก nerf ไปสักพักหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มาดูกันว่า ไวโอ ที่ถูกปรับแล้วเนี่ยมันจะน่าสนใจกันสักแค่ไหนนะครับผมแล้วจังหวะนี้ก็มากัน buff ให้เพื่อนนะอุ๊ยอุ๊ยแล้วเบลดัมนายจะมาขโมย buff อย่างนั้นเหรอก็มาดิจ้าเบลดัมก็มาดิจ้าเพื่อนมาช่วยกันหน่อยเพื่อนแล้วนายจะหนีไปไหนเบลดัม สวยฮะอเลสเตอร์ ก็มาดิครับก็มาดิครับเบลดัมแล้วนายจะหนีไปไหนยังงานล่ะ
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
แล้วจังหวะนี้จะหนีไปไหนเราจะวาวดัมแล้ว first blood ก็เป็นของเรานะครับผมแล้วจังหวะนี้เมด อีชาก็มาดิจ้ะ ก็มาดิจ้ะอีชาก็มาดิจ้ะ อีชาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเกลียดมากเลยนะครับผม แล้วจะหนีไปไหนเราจะอีชาจังหวะนี้หายไปครับ แล้วก็เป็นเรานะครับที่เก็บ double kill ไปตอนต้นเกมนะผมจังหวะนี้มันช่างสวยงามซะเหลือเกินโอเคเรามาพูดถึง ไวโอ กันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ปรับมาแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับสำหรับ Violet เนี่ยเขาบอกว่า skill พื้นฐานเนี่ยจะตีไวขึ้นนะครับจากหนึ่งวิเป็น ศูนย์จุดแปด วินะฮะแล้วก็ส่วน passive ของ skill ที่สองและ ulti นะครับจะไม่ลด cooldown ให้ skill ที่หนึ่งนะครับผมในส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ย cooldown จาก ห้าจุดห้า วินะครับจะเหลือแค่สี่วิเท่านั้นเองนะครับผมส่วนความเร็วโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ระยะเวลาของ skill เนี่ยก็จะน้อยลงนะครับจากห้าวิเหลือแค่สามวิเองนะครับในส่วนของ skill ที่สองนะครับจาก slowdown เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาหนึ่งวินาทีนะครับจะถูกลดมาเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเวลาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า วินะฮะอันนี้เป็นการปรับรอบแรกนะครับในวันที่ห้าเดือนแปดนะครับผมส่วนการปรับครั้งล่าสุดของ ไวโอ นะครับก็จะอยู่ที่วันที่สิบเก้าเดือนแปดนะครับผมซึ่งรอบนี้ก็ปรับความแรงของ ไวโอ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือ skill หนึ่งเนี่ยจะตีแรงขึ้นนะครับจาก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบเนี่ยเปลี่ยนเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสี่ร้อยนะครับผมแล้วก็ได้ mana เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะซึ่งเดิมทีเนี่ย ไวโอ มันโดน nerf มานะเอ่อจาก skill หนึ่งที่มันกลิ้งยิงสองครั้งแล้วการยิงครั้งที่สองเนี่ยมันจะยิงแบบไม่ไม่แรงเหมือนครั้งที่หนึ่งอะนะตอนนี้มันก็ปรับมาให้ยิงแรงละเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะน่าสนใจกันสักแค่ไหนนะครับผมแล้วเหมือนเออร์รจะมาแล้วนะครับผมซึ่งตานี้เนี่ยเออร์รฟาร์มนะฮะอุ้ยนายเลือดแค่นั้นนายจะเข้าเลยเหรออุ้ยเราเราโดน ulti ของบอลด้าครับ <laughs> จังหวะนี้ไม่น่ารอดครับโอ้โห flicker ออกมาแล้วอุ้ยแล้วเขาดีดเราออกมาฮะจังหวะนี้ <laughs> คือโรมมิ่งเราไม่อยู่พอดีนะครับจังหวะเมื่อกี้ทาร่ากลับไปเติมเลือดนะฮะโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นที่ตรงกลางนะครับผมแล้ว ulti ยัดหน้าเข้าไปแล้วนายจะหนีไปไหนจ้าบอลด้า <laughs> สวยครับเพื่อนแล้วจังหวะนี้เราต้องออกมาก่อน แล้ว มาดิจะมอเลนจังหวะนี้แลกไปครับผมยังไงเราก็ไม่รอดอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องเลือกว่าเราจะยอมตายแต่เราได้มอเลนหรือว่าเราจะหนีกลับเข้าป้อมแต่เราไม่ได้ใครเลยนะครับผมยอมพลีชีพนะครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ช่วยเพื่อนเอา Abyssal Dragon ไปนะครับผมโอเคเราได้ดาบคลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้น Broken Spear ต่อนะครับผม แล้วจังหวะนี้ก็มาดิจะเบาดำมันจะสวยงามซะเหลือเกินอุ้ยแล้วเราก็โดน ulti เบาดำด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้มอเรนจะหนีไปไหนละจ๊ะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
ก็เป็นเรานะครับที่เก็บ double kill ไปเมื่อกี้นะฮะแล้วจังหวะนี้เราก็มาเอาป้อมเขาต่อเลยนะครับผม โอเคแล้วเราก็ได้ป้อมล่างเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วจังหวะนี้เซลฟิตมาอย่างงานเหรอเพื่อนเอาหรือเปล่าเหมือนเพื่อนจะเอานะฮะจังหวะนี้อเลสเตอร์เปิด ulti แล้วแล้วเราก็ ulti ยัดหน้าไปแล้วจะหนีไปไหนอุ้ยผมกิ้งผิดทาง เฮ้ยถ้าไม่กิ้งผิดทางนะบอกเลยว่าเซลฟิตตายนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ก็มาดิจ้าอิชาหายไปครับจังหวะนี้แล้วเบลดัมมาเติมอย่างนั้นเหรออุ้ยเขามาเติมทั้งทีมนะฮะจังหวะนี้ก็มาดิจ้า flicker มาติดขื่อครับจังหวะนี้ไม่มีก็ได้จังหวะนี้ หายไปดิครับเบลดัมแล้วจังหวะนี้มอเรนนายจะหนีไปไหนกิ้งเข้าไปยิงนะครับ เนี่ยครับมันปรับมาให้ยิงแรงขึ้นนะครับมันทำให้การเล่นเนี่ยมันขึ้นนะครับผมผมว่าโอเคอยู่นะในการปรับ skill หนึ่งให้ไวโอมันยิงแรงขึ้นนะครับผมแล้วจังหวะนี้เว็บดันขนาดนี้เราต้องได้ป้อมแล้วล่ะโอ้โหแล้วเหมือนเขาจะมาเติมครับจังหวะนี้แล้วโอ้ยเพื่อนเราหายเพื่อนเราหายก็มาดิจ้าอิชา
บ้ากินนิ่มๆเลย
เฮ้ยเพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเรามาน้ำไม่มีนะครับผมจังหวะนี้ โอ้ยเพื่อนเราหายสองแล้วใจเย็นเพื่อนเพื่อนถอยมาก่อนถ้ามานามีนี่เราเติมแล้วนะครับจังหวะเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เราก็มาเติมเลนบนนะครับผมโอ้โหมอทอสถอยนะครับถอยนะครับจังหวะนี้ยิงเข้าป้อมฮะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เคลียร์ wave ไปครับจังหวะนี้ ทาร่าโซโล่กับมอดัมได้สวยงามนะฮะแล้วจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะเข้ามอทอสแล้วเราก็เติมเพื่อนดิจะแล้วจะหนีไปไหนเราจะมอทอส มันจะสวยงามซะเหลือเกินจังหวะนี้มาเราก็มาเอา dark ช่วยเพื่อนนะผมเดี๋ยวเราจะไปดันจบบ้านเขากันนะครับผม อุ้ย
สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
แล้วเบาดัมมาอย่างนี้ก็สวยดิจ้า โดน ulti เบาดัมนะครับสกัดดาวรุ่งเราอย่างงานเหรอเบาดัมแล้วจังหวะนี้มาเรามาจบกลางกันดีกว่าเพื่อน แล้วเหมือนทาชิจะไปแยกดันนะครับผม โอ้ยเพื่อนทาชิปล่อยป้อมมันแตกไปบ้างก็ได้นะแล้วจังหวะนี้เว็บเราดันกลางนะฮะเราได้เฟนดิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยนะฮะถ้าได้เฟนดิวเนี่ยแรงมากๆเลยครับสำหรับไวโอนะฮะจังหวะนี้ลอยป้อมเข้าไปลอยป้อมเข้าไปจังหวะนี้ เลสเตอร์ล็อกได้สวยฮะทำให้เขามากันบ้านไม่ทันนะฮะมันจะสวยงามเหลือเกินนะจ๊ะเพื่อนๆโอเคแล้วขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ทาร่านั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ คิว เก้า ตายสาม assist แปดนะครับผมก็เกือบ เอ็ม วี พี นะฮะคะแนนก็อยู่เป็นอันดับสองของกลุ่มนะครับผม สำหรับเซตไอเทมของ ไวโอ เนาะก็รู้ๆกันอยู่ก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ครับ ไวโอ มันปรับมามันทำให้ ไวโอ เนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะฮะเวลาเลือดเขาเหลือน้อยอย่างเงี้ยเรากิ้งไปยิงเนี่ยตายเลยนะครับผมอย่างเช่นในตอนที่ผมกิ้งไปยิงมอร์เลนนะฮะมอร์เลนวิ่งเข้าป้อมแล้วเลือดเหลือเนี่ยเลือดเหลืออีกนิดนึงนะครับผมกิ้งเข้าไปยิงตายเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูอีกแมตช์นึงนะครับเพื่อยืนยันการกลับมาของ ไวโอ นะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันมา จังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นที่ล่างนะครับแล้วเราก็ยิง skill สองไปโอ้ยด้วงกระโดดใส่ถอยมาก่อนนะครับจังหวะนี้ แล้วเหมือนเพื่อนจะเข้ากันแล้วนะครับคิวก็จะเข้าแล้วนะครับผม แล้วเหมือนจะมีประเด็นตรงกลางนะฮะเราตามเพื่อนมาโอ้ยแล้วจังหวะนี้เปิดประเด็นยิง ulti เข้าไปครับผมแล้วเราก็กิ้งออกมายิงเพื่อนนะสวยฮะแล้วเป็นเรานะครับที่ได้ double kill ไปนะครับผมเนี่ยครับเล่นไวโอยืนข้างหลังแทงไว้นะฮะยืนข้างหลังเพื่อนไว้นะครับแล้วเหมือนบัสโอ้โห บัสเล่นดีนะครับตานี้แล้วเหมือนเขาจะหายสามนะครับจังหวะนี้ต้องได้ป้อมกลางเขาแล้วนะครับผมลอยไปฮะลอยไปครับลอยกลางไปครับแล้วเราก็ได้กลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นที่ข้างบนนะฮะเรามาช่วยเพื่อนกันนะครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเราขอโทษเดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้นายเอง ก็หายไปดิแจ๊โอ้ยโห skill ผม cooldown นะครับไม่งั้นเนี่ยผมกิ้งเข้าไปยิงด้วงแล้วนะด้วงน่าจะเกือบตายนะ โอเคแล้วจังหวะนี้เพื่อนก็ได้ dark เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเหมือนเราจะเจอมอทอสนะผมนั้นนายจะหนีไปไหนหรือจะเปิด skill สองไปนะฮะจังหวะนี้แล้วจะหนีไปไหนแล้วจะมอทอสจังหวะนี้ช่วยเพื่อนไปนะครับผมโอ้โหแล้วเป็นเรานะครับที่ได้ kill มอทอสไปมาแล้วจังหวะนี้เรามาดันกลางกันเถอะเหมือนเพื่อนเข้า fight แล้วนะครับเพื่อนแทงให้จังหวะนี้ลอยป้อมไหมครับแล้วเคสจะหนีไปไหนเราจะ ulti ยัดหน้าไปครับจังหวะนี้แล้วและจังหวะนี้เหมือนบนจะมีประเด็นมาเติมบนหน่อยครับผม แล้วด้วงจะหนีไปไหนละจ๊ะแล้วจังหวะนี้หายไปดิครับ ช่างสวยงามซะเหลือเกิน แล้วเมื่อเราดันเขามาลึกขนาดนี้ โอ้โหเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนถอยมาเพื่อนเพื่อนถอยมา บัสใจเย็นบัสบัสใจเย็น จังหวะนี้อู้อู้วีล่าโอ้โหวีล่าไม่น่าคิดสั้นเลยเพื่อน บัสถอยมาก่อนบัสถอยมาก่อนเขามีกันต้องสามตัวนะเพื่อนใจเย็นๆแล้วมอทอสเขาวิ่งมาแล้วครับจังหวะนี้ผมต้อง flicker ออกมาก่อนนะครับบัสถอยมาบัสบัสใจเย็นเพื่อนบัสใจเย็นเราจบได้ใจเย็นถอยมาก่อนรอเพื่อนก่อน โอเคเหมือนทาร่าจะเกิดแล้วนะครับโหยบัสอย่าใจร้อนเพื่อน จังหวะนี้เราต้องช่วยบัส บัสถอยมาเพื่อนบัสถอยมาเรายิงสกัดให้เต็มที่ครับจังหวะนี้แล้วจะหนีไปไหนเราจะมอทอสโอ้โหแล้วโอ้โหสวยฮะบัสแล้วเคสอย่างงานเดอะเคสจะหนีไปไหนเราจะช่วยเพื่อนไหมครับจังหวะนี้โอ้โหเขามาเยอะกันซะเหลือเกินผมต้องหนีก่อนนะฮะแล้วเลสเตอร์โอ้โหเลสเตอร์เขาน่าจะไม่มี ulti นะฮะแล้วก็มาดิจะด้วงก็มาดิจะ สวยฮะทาร่าถ้าไม่ได้ทาร่านี่เราอาจจะแย่นะครับเมื่อกี้แล้วจังหวะนี้เราก็มาดันจดบ้านเขากันนะครับผม โอเคโอ้ย เกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้ดีนะที่ทาร่ามาเติมทันนะครับผม ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ Butterfly นะครับผม โอเคสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ คิว สี่ ตายศูนย์ แอสซิสต์เจ็ดนะฮะคะแนนก็อยู่เป็นอันดับสองของกลุ่มอีกแล้วนะครับผมก็ก่อนจบเมื่อกี้เกือบตายนะฮะดีว่าทาร่ามาเติมทันนะครับผมก็ต้องขอบคุณทาร่าด้วยนะฮะสำหรับตานี้ก็เล่นดีกันทุกคนนะครับโดยโดยเฉพาะบัตนะครับผมฟาร์มโอเคเลยนะใจเกินร้อยจริงๆนะครับสำหรับบัตเตอร์ไฟนะฮะจังหวะเมื่อกี้นะฮะมีกันอยู่สองคนแท้ๆเขามีกันต้องสามคนนะฮะดีนะที่คิดถูกนะครับที่ถอยมานะฮะไม่งั้นเนี่ยเกมอาจจะพลิกได้นะครับจากที่จะชนะเขาอาจจะแพ้ได้นะจังหวะเมื่อกี้มาเดี๋ยวผมแถมให้คลิปหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ เล่นแล้วเกมตามเนี่ยแล้วคิดว่าจะแพ้จะแพ้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบกดยอมแพ้กันนะครับถ้ายังไม่ได้ดูคลิปต่อไปนี้นะมาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปแถมนะครับผมซึ่งตานี้เนี่ยเกมตามมากๆนะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบกดยอมแพ้นะครับผมเราต้องสู้ให้ถึงวินาทีสุดท้ายนะครับแพ้ก็คือแพ้นะใจเย็นนะครับป้อมเราแตกยับเยินเลยครับจังหวะนี้เพื่อนถอยมาเพื่อนอย่าแยกนะครับผมเนี่ยเนี่ยครับเวลาเกมตามนะครับพยายามอย่าแยกนะครับผมเดี๋ยวจังหวะนี้มาดูเออร์รอดีๆนะผมบอกให้ถอยแล้วไม่ยอมถอยนะครับเนี่ยครับควินเลนกระโดดเข้ามาลวงนะครับตายเลยนะครับเออร์รอแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นช่วยเพื่อนไปครับจังหวะนี้ก็หายไปดิเจออุ้ยเพื่อนถอยมาเพื่อนเพื่อนถอยมาแล้วจังหวะนี้เราก็ช่วยเพื่อนในป้อมไปครับผม
ถอยมาถอยมาถอยมา อย่าแยกอย่าแยก เดี๋ยวแตก นั่นไงกูว่าแล้ว ว่า
อย่าลึกนะฮะอุ้ยแล้ว
แครี่ชอบไปกันไป
ควินเลนอยู่นะครับผมไม่กล้าเข้าไปล้วงจริงๆนะครับโอเคคริซี่ก็ เก็บคิวไปแล้วนะฮะแล้วจังหวะนี้เราก็มาเคลียร์เลนของเรานะครับเหมือนควินเลนจะดันกลางนะฮะจังหวะนี้ ลอยควินเลนไป แล้วบนคลิปก็ดันอีกแล้วมาเคลียร์คลิปไปฮะจังหวะนี้ก็ แวนก็มาดิจะน่าจะหนีไปไหนแล้วโอ้โห จังหวะนี้เหมือนเกมจะตามสุดๆนะฮะ แล้วเหมือนจังหวะนี้จะมีประเด็นที่ข้างบนครับเพื่อนแล้ววันเดอร์กระโดดเข้าไปแล้วโอ้โหแล้วเป็นเรานะครับที่ได้คิวแวนไปนะครับจังหวะนี้ยิงช่วยเพื่อนครับยิงไปครับแล้วเคสนายจะหนีไปไหนแล้วจ้านายจะหนีไปไหนยิงใส่เคสไปครับผมจังหวะนี้ slow เคสไปครับกระโดดไปช่วยเพื่อนนะครับโอ้โหจังหวะนี้เขาหายสามแล้วเพื่อน
สวนเลยจังหวะนี้สวนเลย
จังหวะนี้เราต้องจบแล้วละครับ ถ้าเขาหายไปสามขนาดนี้นะโอเคแล้วเหมือนคีปจะดันกลางด้วยนะครับคีปเป็นใจด้วยนะมาหลอดเปิด ulti มาสไลด์ออกมาก่อนนะครับผมจังหวะนี้
รวมเลยรวมเลยรวมเลย
ปล่อยป้อมไปนะปล่อยเพื่อนจัดการมาหลอดนะผม แล้วเราค่อยยิงมาหลอดอย่างนี้ สวยดีครับ อุ้ยแล้วคุณเล่นก็มาดิเจ๊โอ้โหเขาหายให้อย่างนี้ต้องจบแล้วเพื่อน
จบจบจบ
ดันป้อมไปครับจังหวะนี้ดันป้อมไป อุ้ยสวยฮะ ไปเลยเพื่อนๆด้วยพลังของลูก จี เอ็ม ก็มาดิจ้า ลอยป้อมไปครับจังหวะนี้แล้ว แวนจะหนีไปไหนละจ้าอันตียัดมาเข้าไปครับโอ้โหเพื่อนเราไม่เหลือแล้วนะฮะโอ้ยเพื่อนเราถอยแล้วเพื่อนเราถอยแล้วเพื่อนเราถอยแล้ว
โอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ยจังหวะนี้ผมชักไม่ไหวแล้วนะด้วยพลังของลูก จี เอ็ม จงแสดงพลังแทงป้อมอย่างนั้นเหรอก็มาดิครับก็มาดิครับเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเพื่อนเข้ามัน แล้วจังหวะนี้ แวนก็มาดิจ้าโอ้โห สวยครับเขาหายไปสองฮะจังหวะนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ wave บนก่อนนะอุ้ยมาหลอดมาดันล่างครับกลับบ้านไปเคลียร์มาหลอดก่อนนะครับผม แล้วเหมือนเพื่อนจะไปดันกลางนะฮะเพื่อนใจร้อนนะฮะ แล้วคริซี่โดนเข้าอย่างนี้ช่วยคริซี่ไปนะครับผมแล้วควินเลนมีก่อเกิดอย่างงานเหรอด้วยพลังของลูก จี เอ็ม ก็หายไปดิจ้า แล้วเขาหายสามอย่างนี้ วันเดอร์ไปดันดันกลางแล้วโอ้โห โอเคสวยนะเขาหายไปห้านะครับ
ไปไปไปจบบ้านเลยจบบ้านเลย
จังหวะนี้เราต้องไปจบบ้านแล้วล่ะครับ
เข้าเลยเข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
อุ้ยแล้วเหมือนเมดเขาจะเกิดแล้วนะฮะจังหวะนี้เข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเรามาเติมแล้วเพื่อนจังหวะนี้เราไม่สนใจอะไรแล้วนะฮะเราลอยป้อมอย่างเดียวครับจังหวะนี้เนี่ยครับผมถ้าเกมตามเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกดยอมแพ้นะครับก็ใจสู้ๆไว้นะครับถึงจังหวะสวนได้รีบสวนแล้วรีบจบนะครับโอเคต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับตานี้มาแล้วเราก็ตัดเข้าท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับ มา จะยาวเกินไปละคลิปนี้มาแล้วเราก็มาถึงท้ายคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Violet นะครับในซีซั่นสิบเก้าที่โดนปรับมาแล้วปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วปรับอีกนะฮะจนกระทั่งผมมองว่ามันก็เริ่มจะน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะสำหรับการปรับครั้งล่าสุดนะครับที่ปรับให้ skill หนึ่งเนี่ยยิงได้แรงขึ้นนะครับเพราะว่าไวโอเนี่ยหลังจากที่มันโดน nerf มานานเนี่ยโดนปรับมาเงี้ยก็โอเคนะครับมันทำให้เล่นสนุกขึ้นน่าเล่นขึ้นนะฮะส่วนเซตไอเทมนะครับผมก็จะออกประมาณนี้นะครับ Broken Spear ดาบครีเฟนริลนะฮะ Homing Arm แล้วก็ก่อเกิดนะครับถ้าเกมปกตินะถ้าเกมปกติแต่ว่าถ้าเกมไหนเจอแท้งเยอะๆเนี่ยก็เปลี่ยน Broken Spear เนี่ยเป็นมูลาได้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นคนมักจะออก Broken Spear กับมูลาพร้อมกันเนาะจริงๆแล้วสองไอเทมเนี่ยมันมันทับกันอยู่นะคือถามว่าออกได้ไหมมันก็ออกได้แต่ว่ามันจะไม่สามารถใช้ไอเทมสองชิ้นนี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับถ้าจะออกไอเทมสองชิ้นนี้ทับกันผมแนะนำว่าให้ขาย Broken Spear ทิ้งนะครับแล้วก็ออกเป็น Bow of Slug ดีกว่านะครับผมซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยซึ่งก็จะดึงความสามารถของมูลาได้เต็มที่นะครับแล้วก็เราก็จะมี damage เพิ่มขึ้นนะครับพร้อมกับมีดูดเลือดด้วยนะฮะโอเคสำหรับเซตไวโอก็จะมีประมาณนี้นะครับสรุปแล้ว Violet ที่ปรับมาครั้งล่าสุดเนี่ยผมมองว่ามันเริ่มน่าสนใจแล้วก็เล่นได้มันนะฮะเวลามี fight มันเล่นได้มันมากขึ้นนะฮะโอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงณจุดๆนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกันกดถูกปัน subscribe ไปกัน แล้วเจอกันนะจ๊ะ